สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมค่ะ เป็น Random นะ ดังนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เรามาดูกันในหัวข้อ สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ในใจของเราเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอย่างไรแล้วก็พอจะมีแนวทางไหนให้คลี่คลายไปได้บ้างนะ หรือ การแก้ไขปัญหาของเราเนี่ยมันจะมีวิธีไหนแนวไหนถึงจะทำให้ มันสำเร็จได้ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวตนของ 5 ใบแรก ที่เป็นของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมค่ะ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นคนตรงอ่ะ เป็นคนตรง ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะ ไพ่อัศวินดาบก็เป็นแบบนั้นด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ ทั้งคำพูด การกระทำ เป็นคนที่มีความพยายามมุ่งมั่นสูงเลยนะคะ ในที่นี้เห็นถึงการเป็นผู้ให้ คุณจะเป็นคนที่ มีจิตใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เราเห็นถึงในเรื่องของความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาคำพูดการกระทำกิริยาท่าทางนะ จะมักจะเป็นที่ต้องตาต้องใจถูกใจของคนที่รู้จักและพบเจอนะคะ ประมาณนั้น คุณจะเป็นคนที่มีหัวไวหัวคิดการค้าประมาณนี้อาจจะเป็น คนที่หมุนเงินเก่งได้ด้วย คุณมีช่องทางการทำเงินมากกว่า1ช่องทางนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนช่างเลือกช่างพิจารณาด้วยจาก4ถ้วยแล้วก็2เหรียญ พลังงานนี้ใช่คุณหรือเปล่า ถ้าใช่ไปดูต่อกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาพบกับ หัวข้อที่เราถามกันว่าสิ่งที่คุณมีปัญหานั่นนะมันจะได้รับการคลี่คลายไหมหรือว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ จากที่เห็นนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จ มันจะคลี่คลายถ้าคุณมีความพยายามมากพอนะคะ พี่ไพ่เขาก็บอกว่านะคะ ให้คุณนะคะ อาจจะ ใช้พลังบวกในตัวตนของคุณเนี่ยเข้ามา เยียวยาใจนะ ให้คุณฮึดสู้ ถ้าคุณกำลังท้ออยู่นะ ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าให้คุณน่ะลุกขึ้นมาสู้นะคะ เอามองสิ่งดีน่ะ เอามาเติมเต็มหัวใจตัวเองนะ แล้วก็ให้นึกถึงคนรอบข้างคนในครอบครัวด้วย มันก็จะเป็นเหมือนกำลังใจเป็นพลังใจให้คุณฮึดสู้ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้แล้วที่สำคัญนะคะ ไพ่ใบนี้ก็คุณจะต้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ อย่าสับสน อย่าลังเลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรามัดระวังในเรื่องของการยึดติดหรือ การหลอกลวงจากอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่เข้ามานะ คุณก็ต้องศึกษาไพ่ใบนี้นะคะ ศึกษาถึงผลดีผลร้ายของมันนะคะ หรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาของคุณเนี่ย ถ้าคุณเลือกวิธีนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วถ้าใช้อีกวิธีนึงมันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณว่าให้คุณเลือกดีๆ คิดดีๆนะคะ ใจเย็นๆด้วยไพ่ใบนี้นะ การ สิ่งที่คุณลังเลนะ มันจะมีในเรื่องของความรักความรู้สึก จาก คนใกล้ชิดอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทแฟนอะไรประมาณนี้คู่รักคนที่คุณรักอ่ะ คุณต้องเลือกเอาตัดสินใจเลือกระหว่างความรักกับหน้าที่ประมาณนี้ก็ได้ให้คุณเลือกเอานะคะระหว่างความรักกับหน้าที่ความมั่นคงนะให้คุณศึกษาถึงข้อดีข้อเสียนะคะแล้วก็คิดดีๆตัดสินใจดีๆประมาณนี้นะอาจจะต้องตัดใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะอย่ายึดติดอย่าปล่อยวางนะคะในเรื่องของความรักความรู้สึกอีกเหมือนกัน2ถ้วยนะ มันอาจจะเป็นการยากสักหน่อยที่คุณจะเลือกหรือว่าตัดสินใจนะคะแต่เชื่อว่าคุณจะทำได้คุณจะมีสติแล้วก็ใช้ปัญญาในการหาทางออกนั้นนะคะ หรือบางท่านบางคนนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะจาก คู่รักหรือว่า คนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนต่างชาติก็ได้นะในความรักในความสัมพันธ์นี้ให้คุณ คิดดีๆเลือกดีๆนะคะไพ่ก็อาจจะออกมาเตือนนะแล้วก็ค่อย เขาเรียกอะไรแล้วมันก็จะทำให้คุณน่ะมีความสำเร็จนะเป็นน่าจะเป็นแนวทางมากกว่าก็ขึ้นมาอย่างนี้เป็นแนวทางให้คุณรู้ว่าไอ้ปัญหาของคุณที่มันมีอยู่เนี่ยนะคุณจะต้องใช้ อะไรในการคลี่คลายปัญหานั้นนะเห็นชัดๆเลยใช้พลังงานของตัวเองนะจากคนรอบข้างจากตัวเองนะการตัดสินใจการอย่าหลงเชื่อ นะการอย่าหลงเชื่อนะคะ ประมาณนี้อย่าหลงเชื่ออย่าหลงผิดประมาณนี้นะแล้วเรามาดูไพ่แนะนำกันค่ะ ไพ่แนะนำ ก็เหมือนกับไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาบอกว่าคุณอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะเพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกแย่นะ บางทีการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันอาจจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ได้ด้วยนะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เราจะต้องกล้ารับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น บางทีเราคิดไปเองกังวลไปเองอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกกลัวรู้สึก ไม่มั่นใจนะ เขาบอกให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ เอาละค่ะ ก็เชื่อว่าบางคนบางท่านอาจจะได้แง่คิดนะคะ หรือว่าแนวทางจากการดูคลิปนี้ไปได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ